ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ นะโอ้โหได้ buff legend มานะครับ ผมต้องบอกก่อนเบรกนี้เนี่ยเหมือนเดิมหลังๆเบรกใหม่มาหลังๆเนี่ย ผมจะ test ประมาณหนึ่งสองสามตา โอเค อันนี้เนี่ยตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมีโพยแล้วนะครับโอ้ยได้เป็นพุก คือ buff rare เนี่ยมันมีหลายอันที่เอ้ยเราเล่นแล้วดู work นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยคือเบรกเนี้ยผมเคยเล่นมาแล้วนะครับ ตัวมังกรมันไม่ใช่เบรกใหม่มันเป็นเบรกเก่าแต่อันแน่นอนพวกดาบ pattern อะไรอาจจะเปลี่ยนกฎกติกาจะเปลี่ยนแต่เออ เราพอจะจำกฎคร่าวๆได้แล้ว มันมี trick หนึ่งนะครับ เป็นน้องคนที่รู้จักเขาแนะนำมา ผมเดี๋ยวผมลองในคลิปแรกเลยไม่เสียเวลาก็คือเขาบอกว่าพี่พี่ลองแบบว่าให้ผมอะเล่นแค่ quest จบอะแล้วกดออก แล้วพอสักไม้ที่เขาบอกว่าไม้หกหรือเจ็ดก็ได้พี่พี่ค่อยเริ่มวิ่งอะไรเงี้ย เออก็ดี เพราะว่าตอนไอ้เบรกเนี่ยครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะใกล้จะร้อยแล้ว เนี่ยก็คือมันจะมี mission นะครับผมเนี่ย ร้อยร้อยร้อยยังอ่าร้อยก็จะกดออกงี้ เพื่อไม่ให้ระยะมันไกลไป คือเพราะว่า mission เนี่ยแป๊บนึงนะ ผมจะเล่นเป็นสายทำลายแล้วกันคลิปนี้นะครับ โอเคอันนี้ ผมจะเน้นไปทางมันจะมีลูกไฟตามหลังหนึ่ง step กับจำนวนลูกไฟเพิ่ม แล้วก็ลูกไฟใหญ่แล้วก็ลูกไฟเร็ว ผมจะเล่นลูกไฟตามหลังกับลูกไฟเพิ่ม อันนี้ เออ เสียดายมังกรนะ ไม่ขอข้ามก่อน อืม คือเมื่อกี้มังกรอ่ะ มันดีที่ว่าเออ buff มันโหดแต่มันอยู่ในไม้ที่เราเก็บ buff อยู่อ่ะ ตัวมันอ่ะเราเก็บไว้หลังๆดีกว่า ผมก็เลยเลือกที่จะ skip คือแต้มมันเยอะแหละแต่แบบ ผมเก็บไว้เผื่อลุ้นหน่อย เผื่อลุ้นแบบเออไม้หลังๆจะเจอนะครับ มามามา เราก็จะเล่นแบบนี้จนสักประมาณไม้ห้าไม้หกนะครับ อันนี้เนี่ยชเนบาเลนให้ดูได้เป็นพลังมังกรแดงเหมือนนี่ไงทำลายสิ่งขวางออกหมีสวย อันนี้เป็นลูกไฟเหมือนลูกไฟจำนวนมั้งนะครับ เพราะว่าเบรกเนี้ยครับถ้าที่ผมลองเล่นดูเนี่ย มันจะมี map กลางๆอ่ะเอ้ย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 เมื่อกี้เหมือนพลาดป่ะอะลีลีมันจะมีเหมือน map กลางๆอ่ะ ที่เหมือนสิ่งกีดขวางมันจะเยอะ แล้วเออมันมันไม่ได้เยอะทุก map มันก็จะเยอะบ้าง น้อยบ้าง แล้วเออไอ้ trick นี้เนี่ยเหตุผลของมันก็คือ มันคล้ายๆกับรอบที่แล้วเลย เราเล่นเพื่อให้แบบว่าไม้ที่เราจะเอาจริงเนี่ย ไปอยู่ในโซนด่านที่มันหวังจะทำแต้มนะครับ ซึ่ง work ไม่ work ผมไม่รู้ผมไม่เคยทำไหนๆก็คลิปแรกผมก็ลองครั้งแรกด้วยแล้วกัน <laughs> เออว่าจะได้ไหมเพราะว่า buff มันก็ได้ buff legend มาก็จริง แต่ ไม่ใช่มันเรียกว่าเป็น buff legend ปลอมอะ <laughs> เพิ่มเวลา item นี่หาเล่นยากนะ เพราะว่ามันก็จะมีตัวลูกไฟแล้วก็ตัวใหญ่ ซึ่งตัวใหญ่เนี่ยมันก็จะมีสายเยลลี่ไม่น่าจะ work ก็จะมีสายลูกไฟ ซึ่งเราจะได้ลูกไฟไหมก็ไม่รู้นะ เออนะครับต่อยไปเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะร้อยยี่สิบแล้วก็กดออก นะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะช็อตนี้ยังไม่มี ช็อตนี้ยังไม่มีแล้วก็ buff มังกรผมจะเล่นเป็นสายทำลายหมดเลย หมดยังเนี่ยยังไม่หมดเหรอ เป่าไฟลูกเนี้ยถึงไหมเออเรียบร้อยเรียบร้อยกดออกกดออก จะลองดูก่อน ถ้ามันไม่ work เนี่ย เดี๋ยวคลิปจะถัดไปเนี่ยผมก็จะเล่นแบบปกติแบบเดิมนะ เออพี่เรียกว่าลองลองบ้างแนวแนวใหม่ๆ อันนี้เหมือนเดิม อันนี้มีเพิ่มขนาด อ่ะผมจะเลือกเพิ่มขนาด แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ลูกไฟต้องเอานะ ผมมาเอา คือวิธีการเลือก buff ลูกไฟอ่ะผมอิงตามนี่ มันจะมีเอ่อแอดมินนะครับผม แอดมินที่ทำแปลสรุปอยู่ในกลุ่ม ลิงก์กลุ่มก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละ แล้วเขาแนะนำว่า เอ้ย ลองลองเล่นตามนี้ดูก็คือ เน้นเป็นลูกไฟอะไรวะ ลูกไฟรอบสองตามมา แล้วก็ลูกไฟจำนวน แล้วก็ลูกไฟใหญ่ แล้วก็ลูกไฟเวลา เขาจะแนะนำเป็นประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นตามหลักสูตรนั้นดู คือ คือไอ้ลูกไฟเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสี่อัน ใช่ไหม มันก็จะสุ่มมาว่าจะออกแบบไหนให้เราได้เลือกใช้บ้าง แน่นอนมันก็จะมีอันนั่นแหละตาม tier เมื่อกี้ที่จัดไป โอ้ย ไม่จบในด่านว่าต้องวิ่งเข้าด่านถัดไป ซึ่ง work ไม่ work เนี่ย เดี๋ยวได้ลองคือคลิปนี้ไหนๆก็คลิปแรกลองไม่ทุกอย่าง <laughs> อ่า แต่เบรกนี้เท่าที่ลองดูเนี่ย ผมเท่าที่ผมลองดูนะ อาจจะรีด content ยากกว่ารอบที่แล้วหน่อย รอบที่แล้วเนี่ยเออมันมี buff มันมีสุ่มอะไรเยอะดี แต่รอบนี้สุ่มมันไม่ค่อยเยอะ แล้วโอ้มันมันหมดเพชรเยอะนะครับ เดี๋ยวพยายามจะหาที่มันเออหลายๆสายดู อันนี้ไปแล้วก็ อันนี้ quest จะจบยังอ่ะจบแล้วจบแล้วกดออกกดออก ผมไม่สนใจเรื่อง skill จบเลยนะ เราเอาแบบว่าเอาแค่ครบออกจบ แล้วก็อันนี้นี่นี่อันนี้คือลูกไฟตามนะครับ ไม้หกผมน่าจะเล่นเป็น stack ไม่ stack เยลลี่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ดีกว่า ไม่ stack เยลลี่หมีก็ stack ทำลายนี่แหละ เออข้ามเราเน้น buff เลยเพราะว่าตัวไหนก็ตามเนี่ยมันสามารถทำลายได้อยู่แล้ว โอ้อัศวินได้ เอาติดไว้ไหมเอาติดไว้แล้วกัน อัศวินในเบรกรอบนี้จะมีอีเวนต์ลับก็คือถ้าคุณเลือกอัศวินแล้วอ่ะคุณจะได้รับ buff ทำลายแล้วมีโอกาสออกลูกไฟกี่เปอร์นะ สองจุดห้า ว่าแถวๆเนี้ย อันนี้อะไรเนี่ย ว้าว อันนี้เนี่ยน่าจะเลือกนี่นะครับผมแบบ buff rare เมื่อกี้ผมเลือกแตงกวาตรงกลางมันจะสุ่ม buff rare หนึ่งอัน แม่ เพราะ buff rare เนี่ยผมก็ยังคาดหวังไอ้ตัว buff ที่มันทำลายลูกไฟห้าสิบครั้งแล้วออกอยู่นะ เออ นี่อัศวินผมน่าจะแป๊บเดียวจบอ่ะ นี่นะครับ ไปก็แป๊บร้อยหกสิบเนี่ยสบายมาก แล้วตอนนี้เรามี buff หินจากไอ้มังกรแล้ว อ่ะเคลียร์ เนี่ยเล่นประมาณนี้นะครับ อย่าเพิ่งงุนหงิดลองดูไม่ work ก็ไม่เป็นไร <laughs> อ่ะ มาไม้ที่ห้านะครับ นี่ถือว่าเป็นไม้ อันนี้อันที่สามเอ้ยไม่ใช่อัน รถไฟขยายจำนวน เออ แล้วก็อุ้ย อันนี้นี่คว้าดาบมันจะมีอีเวนต์อยู่นะ ได้ เอ้ย อันนี้ดีนะ ยิงลูกไฟเพิ่มแล้วก็เพิ่ม เพราะคะแนนเยลลี่ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ ผมว่าเราไม่ได้เล่นสายตัวใหญ่นะ เราไม่ได้มีคะแนนตอนทำอะไรตัวใหญ่ข้ามดีกว่า เออลี่ ลิลลี่ โอ้ยมายากล buff ดี buff ดี buff นี้เนี่ยนอกจากการได้จากสุ่มระหว่างทางแล้วมันจะอยู่กับอีเวนต์ ถ้าสีชมพูน่าจะเป็นพูดอะคีอ่าผมอันนี้ผมจำได้ถ้าเลือกหนึ่งกับสองเนี่ย ไม่มีอะไรอันที่สามเนี่ยเราต้องเลือกปุ๊บเราต้องไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกจนสุดทางแล้วมันจะแจก buff ให้เราฟรีนะอันนี้เนี่ยตอนแรกตอนที่ผมยังไม่รู้อ่ะ ผมก็นึกว่าเลือกหนึ่งกับสองมันมีข้ออะไรไม่รู้ของมันปรากฏว่าหนึ่งสองคือผมไม่เคยลองเลือกหรอกแต่เออพลอยเขาบอกว่าเอ้ยมันเสียฟรีเราจะเลือกเป็น action ยอดเยี่ยมอันที่สามนี่กดไม่หรอกได้ เพิ่มคะแนนหมีโอ้โหเราเมื่อกี้เพิ่งหยิบหมีชมพู <laughs> อ่ะ buff epic ขอเกี่ยวสักหมีหน่อยดิที่เมื่อกี้ได้มาโอ้ bonus time Breakout รอบนี้เนี่ย bonus time ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่เพราะว่ามันน้อยแล้วก็เยลลี่มันไม่เยอะ แล้วมันไม่ได้มี buff แบบทำลายสองร้อยขึ้นอะไรพวกนั้น ฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันเล่นมันเล่นได้อยู่แล้วแหละมันไม่มีใครห้ามแต่น่าจะ ตึงๆมือยากๆหน่อย เออมามายากลมาเดิมมาเดิมยังอยู่ในไม้ที่เรายังจะเก็บเอา buff อยู่ร้อยแปดสิบนะครับเดี๋ยวนี้ skip นิดนึงนะ โอ้โห อันนี้ผมเรียกว่าแทบจะไม่ skip เลยแม่งยิงช็อตเดียวก็ร้อยแปดสิบ <laughs> ก็ดอกก็ดอกผมคิดอยู่ว่าเล่นทำลาย stack ทำลายดีไหม stack ทำลายแล้วกัน อันนี้อันนี้เป็นโอเคเอาขวาก็คือลูกไฟลูกไฟต่อเนื่อง ไม่รู้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรผมเรียกว่าลูกไฟต่อเนื่องอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้มี stack นะครับ อืมยิงลูกไฟก็น่าเล่นแต่ผมว่าเราไป stack ดีกว่า เพราะว่ามันมีน่าเล่นหลายอันนะ buff หินก็น่าเล่นเยลลี่หมีก็น่าเล่นไปถึง stack หินเออ stack ทั้ง stack ทำลายแล้วก็ stack เยลลี่หมีอ่าผมเลือก stack ทำลายแล้วกันนะครับเพราะว่าเบรกที่แล้วเนี่ยมันไม่ไม่ค่อยได้เล่นทำลายเบรกนี้ก็ขอเริ่มด้วยทำลายแล้วกัน เออผมว่า พิงช็อกยังไม่คุ้ม โอ้ ก๋วยเตี๋ยวมันได้อะไรวะผมเปิดโพยดูแป๊บหนึ่งอะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นยักษ์เนี่ยจะได้ buff เสริมแกร่งระดับ rare หนึ่งอัน ผมว่าน่าจะดีกว่า buff น้องส้ม น้องส้ม buff กระโดดไม่ค่อยได้ใช้กับเราหรอกมันแต้มน้อยแต่ถ้าเราได้ buff เออมันเกี่ยวกับยิงลูกไฟทีๆมันก็น่าจะต่อเนื่องได้มากกว่าฉะนั้นผมว่าไปตัวนี้ ก๋วยเตี๋ยวยักษ์นะครับ ก็จะสุ่ม buff สุ่มเป็น buff อะไรนะเหมือนจะเป็นระดับ rare ไหม อ่าได้เลยพลังมังกรแดงได้อะไรมาเอานี่ไงได้เป็นลูกไฟเพิ่มจำนวนนะ เออลูกไฟเพิ่มจำนวนก็จะรัศมีกว้างขึ้น มามามา ไม้นี้ก็ยังมีสองร้อยอยู่นะครับแต่ไม้นี้ผมอาจจะอาจจะวิ่งเต็มก็ได้นะจริงๆไม้เนี้ยผมไม่มั่นใจว่าเราควรจะวิ่งเต็มหรือวิ่งสั้น ดังนั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปก่อน เออเพราะว่าไม้นี้ quest มันยังไม่จบไงคือถ้าเราจบไม้นี้ปุ๊บอะครับ จบจบ quest ถ้าสมมติว่าเอ้ยเราไม้เดียวผ่านตลอดแล้วเราจบ quest เนี่ยสองร้อยเนี่ย ตอนจบตอนขึ้นไม้ที่เจ็ดอะครับเราจะได้รับ buff ชุบชีวิตไม่ใช่ชุบชีวิตเพิ่มพลังตอนเริ่มเกมมั้งแล้วก็มีตัวพาเลทินี่อีกเพราะว่าเราเล่นเป็นสายนี้เหมือนถ้าเป็นสายเยลลี่มันก็จะเป็นอีก buff หนึ่งมันก็จะมีแต่ละสายที่ไม่เหมือนกัน โอ้ยแต่สองร้อยก็ยากอยู่มั้งแบบนี้มันเยลลี่ไม่เยอะนะ เออนี่เห็นไหมลูกไฟตอนนี้เราเริ่มเวอร์แล้วเพราะดาบสิ่งกีดขวางเยอะๆอ่ะมันจะเวอร์หนักมาก เพราะมีตาหนึ่งที่ผม test อ่ะแล้วแบบมันอันนั้นไม่ได้เยอะมากแต่ผมเห็นภาพแล้วว่าถ้าคลิปนี้นะตอนนี้นะเราได้ buff ประมาณนี้ก็น่าจะเดือดอยู่น่าจะเดือดอยู่แต่ buff item มันไม่ได้ไอ้เพิ่มเวลา item นี่เอามาทำไมวะ <laughs> ไม่ได้เล่นกับมันเลยเออหาโอกาสไม่ค่อยใช้หมอดสักเท่าไหร่ ต้องนั่นแหละมีทำลายออกลูกอ๋อมีเรามีทำลายออกลูกไฟแล้วนี่ epic อ่ะเออเออว่าลืมไปเลยตอนนี้ก็คือเรามี สองจุดห้า กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะนี่ถ้ามีการันตีก็ safe แหละแต่สองอันก็ เหลือแหล่นะเหลือแหล่ โหแต่มานี้เพราะว่าไอ้จุดจุดที่ก๋วยเตี๋ยวยักษ์มันถึงเมื่อกี้มันไม่มีสิ่งขวางไงมันเลยต้องวิ่ง นี่อันนี้ก็จะเริ่มมีแล้วไป แล้วก็ต้นเกมเนี่ยผมมี buff แม่เหล็กที่ได้มาคือเป็นพลังงานชีวิตลดเร็วเอ่อที่เป็นของเซลิทอนมั้งใช่ไหมตัวฟ้าฟ้า เราก็จะพลังชีวิตเราก็จะลดเร็วหน่อยแต่เรามีแม่เหล็กติดมาเออก็จะช่วยในการเก็บเยลงเยลลี่อะไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าสมมุติว่าลูกไฟเราออกถี่อยู่แล้วมันก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นหรือเปล่านะเออมันก็จะกลายเป็นเสียประโยชน์หน่อยเพราะว่าเออพลังชีวิตลดเร็วมันก็ตายเร็วขึ้น โอ้นี่ข้ามด่านเลยเว้ยแต่ไม้นี้ผมว่าวิ่งจนเกือบจบอะน่าจะถึงสองร้อยอยู่นะแต่ถ้ามันไม่ถึงสองร้อยแล้วมันใกล้ๆเนี่ยผมว่าผมจะรีนะ เออเนี่ยเอ้ยแต่ด่านนี้น่าจะถึงด่านนี้สิ่งขวางก็เยอะ สองร้อยไหมสองร้อยไหมอ่าสองร้อยแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยว วิ่งจนจบแล้วก็ได้เริ่มมาเหลือนิดเดียว ถือว่าเก็บ stack ละกันเพราะว่าเราเก็บ stack มาตอนไม้หกแล้วฉะนั้นไม้หกเราเริ่มวิ่งเลยก็ไม่เสียอะไร เออมานี่เคลียร์ไปนะครับเคลียร์ไป อื้อหือกวาดจริงแต้มก็ค่อยเริ่มมานะไม้นี้ เออแต่เบรกรอบนี้แต้มไม่เวอร์เท่ารอบที่แล้วนะไอ้รอบที่แล้วนะคลิปสุดท้ายที่ลงก่อนปิด season อ่ะวันนั้นเดือดมากแต่ รอบนี้ไม่น่าจะถึงขนาดนั้นเพราะว่าโดยค่าเฉลี่ยแต้มมันไม่ได้พุ่งขนาดนั้น มา โอเคตอนนี้เราผมว่าเราเก็บสะสมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ไม้เจ็ดแปดอุ้ยโอเคมีพุ่งไม้เจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเราก็เริ่มซัดได้เลยเออก็คือเริ่มที่จะ เลือกตัวเจ๋งๆได้แล้วถ้ามี buff เจ๋งก็เดี๋ยวพิจารณาดูก่อน ว่ามันถ่วงหรือเปล่า เพราะว่าเราอยากได้แต้มผมว่า เราตั้งมาตรฐานตัวเองสักประมาณ หมื่นห้าพัน เท่าที่ผมเล่นมาก็ก็ หมื่นห้าพัน ก็โอเคนะ นะ เฉพาะมาตรฐานในการลงคลิปของเราไงเออคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้อะเรื่องของเขาไปของเราเป็นอย่างนี้อ่าอันนี้ มีโอเคผมจะเลือกเพิ่มขนาดนะครับ เพิ่มขนาดลูกไฟก็จะลูกไฟใหญ่ขึ้น แล้วก็อันนี้คือจบ quest เดี๋ยวมันจะมีแจก buff แก้วมังกรอีกทีหนึ่งไม่มีอะไรมาก โอ้ผมว่าน่าเลือกเพราะ epic มีหลายตัวที่มี event bonus แล้ว buff ดี โอ้จริง sugar grass เนี่ยน่าสนใจ ผมว่า ขอลองรีดูก่อน อืม รีดีกว่า อู้ โอ้ยพุทรา buff god มากเลยนะ ตอนแรกผมว่าจะรีลุ้นเผื่อลูกไฟแต่ ถ้าลูกซาออก buff ขนาดพุทราพุทราเออพุทราเนี่ยผมว่าเอาเลยดีกว่า buff นี้นี่ โอ พี จัดกับกับสายที่เราเล่นเพราะว่า มันทำลายทั้ง map แล้วมันไม่ได้แบบว่ายิงตุ้มเดียวไงมันแบบระเบิดป๊อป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 ไประหว่างทางไป ฉะนั้นเนี่ยเหมือนเป็น buff แบบผมว่ามันกึ่งกึ่ง legend อะสำหรับ สำหรับคอมที่เราเซตมา อันนี้เราก็จะได้รับ buff ของแก้วมังกรมาที่เราเล่นได้มานะครับ นี่ มีพลังใหม่ทำลายหนึ่งเพิ่มชิ้นส่วนสิ่งกีดขวางนะ ไม้นี้พุทรา stack ไม้เมื่อกี้เราก็เก็บไว้เยอะไม้นี้ก็น่าจะเยอะเช่นกันแต่สิ่งกีดขวางของพุทราธนูเนี่ยมันไม่ปกติแล้วเนี่ยถ้าในเล่นทั่วไปเนี่ยมันไม่นับเป็นสิ่งกีดขวางแต่ไม่รู้ไอ้ stack อันนั้นจะนับไหมแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนี่นี่ พุทราผมนี่วิ่งโอ้โห โอ้โหนี่เพิ่งคลิปแรกของซีซั่นนี้เลย เดี๋ยวมันจะมีด่านที่ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้ด่านที่เป็นเหมือนลำไยอันนั้นอันจะจะอลังโอ้โหอุ้ยเริ่มมันเริ่มแหลกๆนิดนึงแล้วนะเริ่มแหลกๆนิดนึงแล้วนะ เปิดวิ่งยังวิ่งได้แป๊บเดียวเข้า skill สองเก้าร้อยซะแล้วแต่ด่านเมื่อกี้แต้มมันเวอร์ด้วย pattern กับ buff เราอ่ะมันเดือดอยู่แล้ว อันนี้เนี่ย skill ผู้ซานี่ผมปล่อยมั่วได้เลยนะเพราะว่าลูกไฟเราแบบว่าทำงานให้เราตลอดเวลาคือลูกไฟเราเนี่ยมันจะอ้างอิงต่อเนื่องจากสิ่งกีดขวางซึ่ง ไอ้ buff ฟันของพุทราเนี่ยแน่นอนจุดที่ดีที่สุดคือจุดที่มีสิ่งกีดขวางแต่โอ้โห buff ที่เรามีขนาดนี้มันมันแทบจะกวาดตลอดเวลาอยู่แล้วอ่ะนี่นี่เนี่ยคุณดูดิแม่งยิงเป็นคลื่นโอ้โห โชว์ดูเพชรเนี่ยยิงรัวๆเลยเออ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  แล้วข้าม map อย่างเร็วนะเฮ้ยเริ่มเห็นประโยชน์ของไอ้เพิ่มเวลา item แล้วเนี่ย มันจะมันมันทำให้เราเหมือนแบบ stack ต่อเนื่องได้ตลอดแทบจะเวลาไงเพราะว่ามันพุ่งนานขึ้นเออไอ้ buff ไม้แรก legend ที่เราได้มา ตอนนี้พันห้า นี่สัตว์เลี้ยงให้ขวดเลือดอีกนะฮิวมาเออฟันไป ไม่มีทำลายล่วงหน้ามันนี้ไหนนี่ระเบิดเอ้ยยังยังไม่ระเบิดนี่นี่ เพราะว่าลูกไฟอะครับมันจะมี buff หนึ่งที่เป็นเอ้ยผลิตลูกไฟทุกครั้งที่มันทำลายสิ่งขวางได้จำนวนชิ้นเท่านั้นเท่านั้นซึ่งเรามีหินหนึ่งอันกับลูกไฟที่แบบยิงทีแทบจะกวาดทั้ง map มันก็เลยค่อนข้างต่อเนื่องเออภาพ combo ก็จะประมาณนี้นะ ไม้นี้แต้มก็ สองพัน อยู่แล้ว สามพัน มีลุ้นดีกว่า ตอนนี้เราทำลายชิ้นเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยดูไม่ทันอ่ะเต็มจอยหมด <laughs> เอ่อล้านกว่าปะวะ มองไม่ทันว่ะมันเร็วอ่ะ ช่างมันไปเออช่างมันนะครับช่างมันนี่นี่กว่าทั้งแมป แต้มก็สองพันแล้วไม้นี้เออสายทำสายทำลายมันฟรีตรงนี้นี่แหละคือมันฟรีตรงที่ว่าเวลาเราทำลายอ่ะมันมีแต้มเด้งไงมันไม่เหมือนสายแบบเยลลี่อ่ะทั้งเยลลี่หมีหรือเยลลี่เยลลี่ธรรมดาเยลลี่ทุกชนิดอะไรเงี้ยมันไม่มีขึ้นไงไอ้สายทำลายมันขึ้นตัวเลขมันสะใจเนี่ยล้านสองมั้งถ้าที่เห็น มันเร็วมากเลยนะนี่แล้วเราจะทวีคูณเด้งโหดไปเรื่อยๆ สามพัน มีลุ้นจริงๆนะเพราะว่าเรา skill ได้โอ้โหแล้วคุณดิคุณ skill ที่มันกวาดขนาดเนี้ย แต่แต่ตอน skill เวลาตัวนี้เวลามันกวาดอะมันกวาดสิ่งขวางด้วยไงมันดีตรงนี้ นี่สามพันแล้ว สี่พันไหม <laughs> ไม่สี่พันน่าจะยากไปว่ะถ้าเว้นแต่ว่าถ้าอันนี้มันมีขวดเลือดใหญ่ผมจะไม่ได้หรอกว่ามีป่ะไม่มีนะ เออศาสตร์ skill ไปอ่ะต้องรีบใช้นะครับ มาตัวละ สามพันหกสิบแปดล้าน มันจะโอ้ย ไม้แปดเนี่ยของจริงผมบอกแล้วไม้แปดไม่แปดก็เก้าอ่ะ ถ้าแปดไม่เดือดนี่ต้องเป็นตัวที่ระยะสั้นมากเลยนะเพราะว่าลากไปไม่ถึงด่านถัดไปอ่ะเพราะด่านถัดไปเฟสแรกๆอ่ะสี่ขวางเยอะจริง อืมไม่ work อู้ เอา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 ติดเรื่องสมบัตินิดหน่อยสมบัติชิ้นสามผมจะไม่เล่น หมายถึงว่าเราจะไม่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 ลงหลุมเพราะว่าผมคิดว่าวิ่งธรรมดามันระยะไกลกว่า มันดีกว่ากับการเอาแค่แต้มนิดหน่อยมากๆแต่ใช้ได้จังหวะเนี่ยมันแต้มมันไปไกลกว่าอยู่แล้วเพราะเหมือนผมจะได้ว่ามันลงหลุมที่ส่งให้สมมติสิบล้านเลยมันก็คือเหมือนทำลายสิ่งกีดขวางแค่แปดชิ้นเองนะครับ เออฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราวิ่งธรรมดาเราก็ไม่ต้องเน้นลงหลุมเพราะเผลอไม่มีจังหวะให้ลงหลุมด้วยมั้งพุ่งทั้งด่านเนี่ย เพราะว่านั่นไงเพราะว่าไม้เมื่อกี้เนี่ยตอนแรกผมสงสัยว่าเอ้ยไม้แปดมันจะเป็นตัวที่ลากไปถึง stage ถัดไปได้จริงๆหรอวะแต่ถ้าเป็นดอกบัวเนี่ยผมเชื่อว่ามันลากถึงนะ เออเนี่ยครับทำลายเดือดๆไป นี่เออเสียดายไม่ใช่สัตว์เลี้ยง legend นะแต่สัตว์เลี้ยง epic ก็เล่นได้เพราะว่าตัวดอกบัวมัน god แต่ไม่หวือหวาเท่าเมื่อกี้นะเมื่อกี้คือแบบว่า skill แรกจะขึ้น skill สองก็เก้าร้อยแต่มัน pattern ด่านเนี่ยด่านมันดีด่านมันดี อันนี้เนี่ยตอนที่เริ่มมาในไม้แปดยังไม่ได้เปรี้ยงป้างเท่าไม้เมื่อกี้แต่ ก็มาอยู่นะ ปุ้ยโอ้ยเคลียร์เมื่อกี้กองเยอะมากเก้าร้อยล้านแป๊บแป๊บก็จะพันแล้วนะ เฮ้ยมันได้ขวดเลยเดี๋ยวไม้เนี้ยถึงแม้ผมว่าถึงนะ ถ้าไม่ถึงเนี่ยจังหวะจะไม่ค่อยดีแล้วเพราะก็จะกลายเป็นเราจะน่าจะขาดทุนขวดเลือดถ้ามันไม่ถึงนะแต่ผมเชื่อว่าไม้นี้ถึง ตอนนี้พันสี่สิบลุย พันสองครับ ไม้เมื่อกี้เกือบเกือบสี่พัน ไม้นี้สู้เขาหน่อย <laughs> ส่งมาไม่ค่อยดีเลยอ่ะเออนี่ครับทำลายอืม จริงๆลูกไฟก็เคลียร์ได้หมดแล้วแหละมา พุ่งซะหน่อยเออเข้าด่านนี้แบบนี้แหละของจริง โอ้โหผมอ่ะผมตีว่าเข้าแบบนี้ประมาณพันหก <laughs> แป๊บๆนี่เก้าร้อยจะเก้าร้อยแล้วนะ เออโอ้โหเคลียร์ตอนนี้เราทำลายชิ้นละล้านเจ็ดแล้วครับ stack ขึ้นมาห้าแสน นี่เพิ่งไม้แปดเองยังมีไม้เก้าไม้สิบและไม้นี้จะพาเรา stack ผมว่ามีรู้ไปถึงสองล้านอยู่นะเนี่ยโอ้โห โอ้โหกระโดดมั่วตอนนี้ ดูมันกวาดทั้ง map อ่ะมันกวาดทั้ง map อ่ะโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยิงเป็นลูโชลิเคนโชลิเคน หมดแล้วหมดแล้วอ๋อนี่ยังมีอยู่ยังมีอยู่
มาแล้วจะถูมึนไปหมดแล้วว่าลิ้นพันไปหมดแล้ว เออพุ่งไปอุ้ย
หกพัน นี่เนี่ย pattern นี้จะไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยไม่มีเลย อันนี้คือครึ่งด่านไงตรงนี้เราเหงาแล้วกว่าจะมีสิ่งกีดขวางนี่ก็วิ่งประมาณหนึ่งผมว่าไม้นี้ได้เท่านี้แหละไม่น่าจะได้ชุดใหญ่ไม้ถัดไปน่าจะได้เริ่มชุดใหญ่แล้วก็ไม้ที่สิบก็น่าจะเหงา นะ เนี่ยโอ้เหงาเลย สิ่งกีดขวางมันน้อยนะครับมันต่อนี่ไงเออกว่าจะมา skill ได้ไหมวะ ขอลองยื้อดูหน่อยยื้อลองหน่อยปั๊บเอ้ยได้สวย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 ยื้อได้ยื้อได้หกพันหกพันไม้นี่หกพัน นี่มันทำลายแบบกวาดทับกวาด นี่เออปี๊ด อุ้ยหกพันห้าได้ไหมไม่ถึงว่ะ หกสี่แปดสาม เหลือไว้ทำไมสิบเจ็ดล้าน เดือดนะเดือด เฮ้ยอะไรเรื่องก่อนเริ่มเกมนี่ของฟรีอ๋อนี่ไงเอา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  ได้เป็นเสริมขนาดลูกไฟยักษ์โอเคโอเค โอ้ผมว่าตัวนี้เอานะ buff ดี buff ดีทำลายสิ่งกีดขวางแล้วได้เยลลี่หมี คือมันจะมี buff เนี่ยที่เป็นระดับ epic กับระดับ rare ผมว่าระดับ rare เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาเป็นเคสๆไปแต่ epic นี่คือแบบน่าเลือกมากโอ้โหมันเริ่มจุดนี้เกิดจุดนี้มันไม่มีสิ่งกีดขวางอ่ะ เออจุดเกิดไกลกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ ผมจะยิงตรงไหนเนี่ยผมต้องต้องยิงเคลียร์แล้วมั้งจะถึงแล้วมั้งน่ะอ่ะยิงเคลียร์ก่อน ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะข้างหน้าพอดีไม่มีสิ่งกีดขวางเลยนะเนี่ยกว่าผมจะได้เจอยังไม่เจออีก อ่าอย่ารอก่อนรอก่อนรอก่อน รอก่อนรอก่อนโอ้ยผมต้องรีบปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะเก็บขวดถัดไปคือถ้ามันจะ stack กันไม่มีประโยชน์ที่ต้องเก็บไว้เคลียร์เลย
นี่มา นี่ครับทำลายเอาคะแนนอุ้ยมาครับ stack combo เราเริ่มมากวาดทั้ง map ตอนนี้ชิ้นเท่าไหร่นะสองล้านหนึ่งนะสองล้านหนึ่งจะสองล้านสองแล้วนะไม้สุดท้ายน่าจะจบโอ้ยมีลุ้นชิ้นละสามล้านเลยนะเนี่ยตรงนี้ผมรู้ครับไม่มีอะไรจุดนี้ก็ไม่ค่อยมีสิ่งกีดขวางคือครึ่งแรกมันเยอะไงแต้มมันเลยโดดเดือดจัดมาเมื่อกี้ไม้ไม้นี้คงไม่เดือดเท่าเมื่อกี้หรอกอุ้ยโอ้โหทำลายยังแจ่มโอ้ยแต่แต้มดูไม่เยอะนะมันไม่ค่อยได้พุ่งอ่ะมันติดวิ่งธรรมดาเยอะนี่ตอนนี้เก้าร้อยสามสิบนี่มีเดี๋ยวนี้เก็บต่อทำลายกวาดทั้ง map กวาดทั้ง map นี่โอ้โหเอาหมดดงอ่ะหมดดงอ่ะหมดดงกวาดทั้ง map อีกแล้วไม่ค่อยมีที่กดเลยให้วิ่งเลย
แล้วก็ผมเมานิดนึงตอนแรกที่ผมเล่นเบรกเนี้ยผมก็เอ้ยคิดว่าเอ้ยอาวะคือมันทำมังกร พอเล่นไปเกือบจะจบแล้วงงว่าเอ้ยไหนว่าเบรกไหนว่ากูจะทำมังกรมันอยู่ไกลจังวะไม่เจอสักทีกลายเป็นข้อสรุปว่าเหมือนเบรกนี้จะไม่มีเบรกเอามังกรเนาะที่เหมือนเราขี่มังกรแล้วยิง item อ่ะ เอออันนั้นน่ะอยากเล่นแต่เออรอบนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็เป็นเงื่อนไขที่เขากำหนดมา เดี๋ยวนี้เราสอยตรงนี้เอาชิ้นลูกไฟเออ ทำลายชิ้นละเท่าไหร่วะเนี่ยไม่มองแล้วครับช่างแม่ง แล้วสุดท้ายก็เหมือนเดิมครับระหว่างตัวตึงเหมือนเดิม <laughs> ไอ้ตัวตึงสายเยลลี่นี่มันก็เล่นสายกับสายสิ่งของได้นะเออทางอัศวินเลือกไปแล้วแหละมีเลมอนกับปลาไหลใช่ไหม หนุนเลือกปลาไหลไปแล้วบอกวะ เออ ตอนนี้หนึ่งเก้าสี่แปดครับ ไม้สุดท้ายอยากได้ต้องต้องต่ำๆสองพันเนาะเพื่อขึ้นหมื่นห้า ไม่น่าไม่น่าจะยากอะไร อืม ผมว่า ถ้าออกอย่างนี้รี โหผมว่าอาจจะต้องเลือกนะ ไซบอกกับชูการ์กลาส ชูการ์กลาสผมมาดูดีกว่า ชูการ์กลาสสักกัน คือสองตัวนี้มันเหมือนกันอย่างหนึ่งคือตอน skill อะตัวมันทะลุผมจำได้ทั้งทั้งสองตัวเลย เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยผมเปิดโพยดูแป๊บหนึ่งนะ มันเพิ่งมาใหม่ยังไม่คุ้นน่ะ อันนี้เราเพราะเราที่เราที่ผมเล่นผมก็จำกฎไม่ได้นะผมก็มั่วเหมือนกัน อันนี้เอออ๋อโอเคเลือกซ้ายได้ buff ความเร็วขวาได้เพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทั้งหมด ไม่ใช่เพิ่มเพิ่มความผมว่าเอาเพิ่มความเร็วดีกว่านะ น่าจะดีกว่าเพราะว่าเราลากไปได้หลายๆด่านอะไรเงี้ยและ stack เราก็เก็บมา ไกลมากแล้วฉะนั้นเนี่ยผมว่า เลือกซ้ายดีกว่าเอาความเร็วความเร็ว นี่ได้ความเร็วมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แม้สุดท้ายคือเมื่อกี้ที่ผมไม่ไม่เลือกที่จะรีต่อเพราะว่าหนึ่ง ชูว่ากราสหรือไซบอร์กเป็นตัวที่ระยะไกลมาก แล้วเวลาเราทำลายเนี่ยเราไม่ต้องหวังพึ่งจากตัว skill ของสองตัว เพราะมีเรื่องของ ไอตัวที่เป็นไฟยิงอ่ะแบบเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้เป็นตัวที่อีกข้อดีอย่างหนึ่งคือ speed ตอน Bonus Time ไม่ drop เพราะว่าบางตัวเนี่ยตอน Bonus Time มันเหมือนจะ drop ใช่ไหมโดนกักยิงอยู่กับที่ อะไรพวกนั้นซึ่งสองตัวนี้ไม่เป็นมันก็เลยเป็นตัวเลือกที่ ค่อนข้างดีก็เลยนิดไม่กี่ลังเลนิดหน่อย มามานี้แต่คือที่ผมเลือกอันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือสมบัติชิ้นสามนี่แหละเพราะว่าเราพอเล่นสายทำลายแล้วเนี่ยชิ้นหนึ่งก็ดีชิ้นสามก็ดีนะอย่างน้อยมันลดความเหวี่ยงของแต้มแต้มมันแต้มมันอาจจะไม่ได้มากขึ้นก็ได้แต่มันเหวี่ยงน้อยลงแน่ๆเพราะว่าเรามีตัวช่วยในการทำลายที่เยอะจัดๆตอนนี้พันสามร้อยเป็นการคาดเดานะอย่างเมื่อกี้ นี่อือหือกวาดลงเนี่ยเนี่ยตอนแรกผมก็ง้างมือรอเอ้ยไหน Bonus Time วะไม่เห็นมีเลย สรุปไม่มี นี่ลูกพี่ชูการ์กลาส ชูการ์กลาสถ้ามันเข้าเกมมันต้องเป็นแล้วชูการ์กลาสก็ต้องย่อเป็น เอส ดี ไหม เออ เอส ดี เพราะว่าปกติแล้วอะครับชาวคุกกี้รันเนี่ย ovenbreak เป็นไหมแต่คิงดอมน่าจะเป็นก็คือเขาจะเรียกชื่อย่อคุกกี้ด้วยสองตัวอักษรเช่น Fire Spirit พูดอีกทีก็จะเรียกว่า เอฟ เอส เอ่อบางตัวชื่อยาวมากๆจริงๆต้องสามตัว อืม อย่างบูบูเวอรี่พายก็จะเรียก บี บี พี เออ มาต่อที่เกมของเราตอนนี้สามมันทำมันห้านะครับพุ่งทั้ง map อะคือ map นี้ก็ไม่ใช่ว่าสิ่งกีดขวางน้อยขนาดไม่มี แต่แน่นอนไอ้ map เมื่อกี้มันเยอะกว่า ใช่ไหมใช่ map เมื่อกี้ไหมหรือ map ก่อนไอ้ map ที่สิ่งกีดขวางเยอะพูดง่ายๆเออ นี่ตอนนี้ จะสี่พัน อ่าลูกพี่โคตรโหดเลยนี่ ลูกพี่สาดชุดใหญ่ไป ลูกพี่ยังไม่ได้ชุบเลยนะเฮ้ยเผื่อๆลูกพี่ทำหกพันเท่าไอ้ไม้ตำนานตัวนั้นได้นะเนี่ย นี่เพราะลูกพี่ระยะไกลจัด นี่ทำลายไป ไป โอ้โหลูกไฟตอนมันออกพร้อมกันแล้วแบบเราวิ่ง speed อยู่นะภาพสวยมาก นี่วนอ๋อยังไม่วนยังไม่โดนยังไม่วนวนแล้วยัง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  ด่านนี้ไม่มีวนนะไอ้ด่านที่วนคือด่านสุดท้าย หรือว่าอาจจะวนด่านสุดท้ายแล้วมันเริ่มที่ด่านนี้ก็เป็นไปได้นะผมไม่ได้ดูว่าเราผ่านไปกี่รอบเมื่อกี้ใครดูทันก็บอกผมหน่อยนะขอบคุณมากครับ
ตอนนี้สี่พันเจ็ดครับ หกพันจะไหวไหมวะ ถ้า skill ต้อง skill ต้องสองพันแล้วก็ แบบนี้เนี่ยมันจะมีบางจุดที่สิ่งขวางเยอะกว่าจริงๆ ก็จะเหมือนแบบตัวเหยียบมั้งอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มา
เตรียมรอชุบมีชุบปะวะมีดีสเลี้ยงชุบ เออดูดมาให้หมด ดูดมาเรียบร้อยไม่ใช่ดูดชุบ นี่โอ้ยจอดนี้สิ่งหวังเยอะนะเนี่ย เออโอเค ห้าพันสาม ห้าพันสองครับ ข้างล่างโอ้โห เอ้ยมาไหมไม่ออกเว้ยตรงนี้มาไหม ไม่ออกเว้ยตรงนี้มาไหม เฮ้ยบนบนแล้วทาสังงานมาแต่ไม่ได้เล่น เฮ้ยตอนนี้ขึ้นอันดับหนึ่งเฉยว่าขนาด วิ่งแบบไม่ทันไม่ทันได้เต็มไม้เพราะว่าเราวิ่งไปแต่ละไม้นิดๆหน่อยๆเอาแค่ภารกิจมันเสร็จไง เออมาถึงจุดนี้เออหรือว่าทีนี้มัน work ว่ะ ไม่รู้ว่าควรทำตามไหมอ่ะเอออย่าเพิ่งทำตามแล้วกันมันเป็นเพชรอะครับมันมีมูลค่าของมัน ไว้ผมลองเยอะๆแล้วเพื่อนๆตัดสินใจจากคลิปของผมเอา หกพันแล้ว พุ่งยังต่อเนื่อง เฮ้ยหกพันห้าว่ะ นี่ โอ้เขาจะเหมือนจะงานแต่งให้คนผู้หญิงกับสาวๆชายโอ้แปลกๆเนาะ โอเคโอ้แต้มเดือดนะประมาณนี้นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ